ก่อนเข้าวัดก็มีการสแกนด้วยนะคะ อันนี้เป็น วัดที่องค์ดาลายลามะท่านประทับอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่พักค่ะของดาไลลามะของท่านดาไลลามะค่ะ แต่วันนี้ท่านไม่อยู่ค่ะ ท่านเสด็จออกไป ประเทศนอกนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ชมนะคะวิวของเมือง ดารัมซาลานะคะ ก็จะมีเทือกเขาหิมาลัยค่ะ ปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปีเลยค่ะ อันนี้เป็นเส้นทางจาก ดารัมซาลานะคะ สู่มะนาลีค่ะ